การแข่งขัน PTT-White Sand Beach Jet Ski King's Cup World Cup Grand Prix 2009 สนับสนุนโดยปตท White Sand Beach Nature Gift การบินไทย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ไทยทีวีสีช่อง 3 ซีดูวอเตอร์คราฟ โตโยต้า รุ่น Pro Runabout Open สนับสนุนโดย ไทยทีวีสีช่อง 3 ซีดูวอเตอร์คราฟ มาดูรุ่นใหญ่สุดของการแข่งขันเจ็ตสกี ในรายการนี้ครับ Pro Runabout Open นะครับ ก็มีนิโคลัส ริอุสนะครับตัวเต็งจากฝรั่งเศสครับที่มาทำการแข่งขันเช่นเดียวกับแอนโทนีแอนติสนะครับ นอกจากนั้นก็ยังมีแฮโร่สุธานอัชวาครับอาชิเบะฮิซาโตะไพโรจน์อ่อนนิ่มของไทยก็ลงในรุ่นนี้ด้วยนะครับก็มีนักเจ็ตสกีจากญี่ปุ่นค่อนข้างเยอะนะครับ มีโนริโตะนาคาโนะครับชินจิคุกิซากิของไทยก็มีนาครศิราชัยโชอุทิศโมลีไพโรจน์อ่อนนิ่มครับ นอกจากนั้นก็มีเอกชนกิ่งชันศิลป์ครับพอจรัสเดรซิโร่ก็ลงแข่งในรุ่นนี้เช่นกัน
แต่ละชาติครับก็จะส่งนักแข่งได้ 4 คนเท่านั้นครับและไทยก็ qualify 4 คนครับลงไปแข่งขัน ปรากฏว่าใน moto ที่ 1 ครับนิโคลาลิอุสครับตำนานเจ็ตสกีโลกชาวฝรั่งเศสครับขึ้นมา นำเป็นที่ 1 นะครับแอนโทนีแอนติสที่ 2 ครับอาโร่ครับถือว่าเป็นม้ามืดเลยครับอยู่ในอันดับที่ 3 แล้วก็โจเซฟนั้นอยู่ในอันดับที่ 4 ครับในส่วนของไพโรจน์ครับเป็นนักกีฬาไทยที่ qualify เข้ามาติดในอันดับที่ 3 ครับขึ้นมาเป็นที่ 5 ครับ
It's very good competitions. I like this country, I like this competition. Thailand, the good country, long live King of Thailand.
ก็ปากหวานแล้วครับแล้วก็ถือโอกาสนี้นะครับ ในการที่จะ น่าจะช่วยประชาสัมพันธ์ประเทศไทยได้เป็นอย่างดีครับ
นักกีฬาไทยยังไม่เห็นเลยครับท่านผู้ชมครับนอกจากไพโรจน์อ่อนนิ่มนั้นดูเหมือนว่าเรือจะมีปัญหาครับสำหรับ ในส่วนของเอกชนกิ่งชาญศิลป์ครับโชคอุทิศโมลีครับนี่เป็นนิโคลัสลิอุสครับ
จัสตินริปป้าเขา เด้งออกไปเร็วเลยครับ
และ
จากริอุสเรซซิ่งนะครับนิโคลัสริอุส
ดูเหมือนว่าเรือแรงจริงๆครับนิโคลัสลิอุสมาดูครับ
ครับ
option ทางด้านใน ใครขึ้นมานำครับและ option ทางด้านนอกครับซึ่งจะอ้อมวงกว้างกว่านะครับท่านผู้ชมครับ option ทางด้านนอกแต่เดี๋ยวจะตัด1ทุ่นครับไม่ต้องเลี้ยวทุ่นเขียวอย่างที่เนี่ยครับไม่ต้องเข้าทุ่นเขียวท่านผู้ชมจะเห็นครับว่าเส้นทางนั้นเป็นการชดเชยระยะทางครับให้เข้ามาเท่าๆกันนะครับ
นิโคลัสริอุสก็นำอยู่ใน gate start ด้านนอกนะครับใน
โอ้ย
option ด้านนอกในขณะที่ด้านในก็เป็นฮิโรชิ อุยระนะครับที่ขึ้นมานำแต่ว่าตอนนี้นิโคลัสริอุสโอ้โหเรือแกแรงจริงครับ นำขาดเนี่ยครับยังมีเวลาหันมามองคู่ต่อสู้ข้างหลังครับมั่นใจในประสิทธิภาพของเรือตัวเองจริงๆครับ
และดูครับจังหวะที่จิกก่อนที่จะเลี้ยวครับโอ้โหเรือนั้นค่อนข้างที่จะดึงสะบัดตัวพอสมควรครับแต่นิโคลัสนั้น เรียกว่าระดับในตำนานเจสกีโลครับแข็งแกร่งเหลือเกินครับเอาเรือแรงๆแบบนี้นี่สบายครับ
เรือแรงแบบนี้แล้วก็บังคับเลี้ยวแบบเมื่อสักครู่นี้ถ้าไม่แข็งแรงจริงเนี่ยเอาไม่อยู่ครับ ดูนะครับดูการเลี้ยวในแต่ละทุ่นของนิโคลัสริอุสเลี้ยวได้เนียนแล้วก็ไม่เรียกว่าจิกเข้าหาไม่ได้ห่างทุ่นมากเลยครับ
เลี้ยวคมซะด้วยนะครับ
ครับดูนะครับ นี่คือสุดยอดฝีมือคนหนึ่งครับฮิโรชิเป็นที่2แอนโทนีแอนติสที่3จาริต เป็นอันดับที่4นะครับ
นาครศิลาชัยครับขึ้นมาอยู่ในอันดับที่5ครับ รองพี่เปิ้ลนี่ผ่านการคัดเลือกจากการเป็นรองแชมป์ประเทศไทยครับเข้ามาอยู่ในลำดับที่2ครับและโชติทิศโมลีนั้นติดทีมชาติในลำดับที่4ครับรุ่นนี้นี่เรียกว่าทัพทีมชาติกันเหนื่อยทีเดียวครับ เจ้าเรดมัวครับจากเซาท์แอฟริกาครับ ใช้เรือแข่งหมายเลข8นะครับ
นาคอนจะแซงได้หรือเปล่าเป็นแอนโทนีแอนติสนะครับ โอ้โห แอนโทนีแอนติสจากออสเตรเลียครับ อยู่อันดับที่4ไปแล้วครับ
แอนโทนีนี่เป็นนักกีฬาอันดับหนึ่งครับเป็นแชมป์ของออสเตรเลียแล้วก็เคยเป็นแชมป์คิงส์คัพด้วยครับดูเหมือนว่าจะในปี 2007 นะครับ 2008 นั้นพลาดแชมป์ไปครับและปีนี้ดูเหมือนว่ามุ่งมั่นที่จะกลับมา สร้างผลงานที่ยอดเยี่ยมอีกครั้งหนึ่งครับดูการขับขี่ของแอนโทนีครับเรือแข่งค่อนข้างสมบูรณ์ครับการขับขี่นี่เข้าทุ่นอย่างที่คุณไพโรจน์พูดถึงครับค่อนข้างเนียนและก็คมทีเดียวครับ
พยายามจะแซงจาริตนะครับ แอนโทนีแอนติส นี่ก็สูสีมีจังหวะขึ้นเลยครับครับดูครับขึ้นไปได้ต่อเนื่องหรือเปล่าขึ้นมาจนได้เหมือนกันครับ
โอ้เรียกว่าจาเลตนั้นต้องยกเลยครับโอ้และทางด้านซ้ายของจอภาพครับดูเหมือนว่าจะเป็นเอกชนเลยครับเรือมีปัญหาครับจอดอยู่เมื่อสักครู่นี้ครับจะซัดต่อไปไหวหรือเปล่าครับ
แน่ใส่จังหวะแซงได้ดีครับแอนโทนีแอนติส ในขณะที่นิโคลัสริอุสไปไกลเลยครับ คู่ต่อสู้ไม่ต้องคิดไล่แซงเลย
ต้องมาดูนักกีฬาญี่ปุ่นครับที่อยู่ในอันดับที่2ครับเนี่ยครับโอ้สตาร์ทเครื่องยนต์ติดต่อมาครับแต่ว่าดูเหมือนว่าเรือเนี่ย ไม่ไหวครับ
เรือไม่พร้อมจะไปต่อครับฮิโรชิครับ ที่2กำลังจะโดนแอนโทนีแอนติสไล่แซงครับแล้วมีโอกาสด้วยนะครับไม่ใช่ไม่มี เดี๋ยวดูช่วงแยก option ตรงนี้ครับอย่างน้อยๆก็น่าจะบีบเข้ามาใกล้ครับสำหรับแอนโทนีแอนติส
นี่ถือว่าเป็นเสน่ห์ของเจ็ตสกีครับท่านผู้ชมครับทุกสนามนะครับทุกการแข่งขันจะต้องมี option แบบนี้ครับให้นักกีฬานั้นได้ไล่ทำความเร็วนะครับได้ไล่ทำความเร็วหนีคลื่นของคู่แข่งลำหน้าครับ
ครับมีสิทธิ์ได้ลุ้นครับแอนโทนีแอนติสอยู่ในลายในครับแล้วก็ฮิโรชิครับอยู่ในนอกเนี่ยครับโดนแล้วครับโดนเรียบร้อยครับฮิโรชิโอ้โห เลี้ยวอ้อมทุ่นสู้กันไม่ได้ครับระยะทางเข้ากันจริงแต่จังหวะเข้าทุ่นแอนโทนีแอนติสเข้าทุ่นดีกว่า
แล้วก็มาจากทางด้านในด้วยนะครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบครับ มาดูจังหวะแรกครับที่แซงจาเลตมัวครับ นี่ครับจาเลตนั้นเลี้ยวเข้ามาครับแล้วก็พอถึงทุ่นทางด้านหน้าครับจาเลตนั้นยกเร็วเกินไปครับทำให้แอนโทนีแอนติสอาศัยจังหวะนั้นครับเร่งความเร็วแล้วก็ขึ้นนำเลยครับปิดที่ทุ่นเขียวใบนี้ครับถือว่าจบเลยครับจาเลตนั้นต้องยกถอนความเร็วให้ด้วยนะครับ ในจังหวะที่2ครับ แอนโทนีนำมาทางด้านในอยู่แล้วครับท่านผู้ชมครับทุ่นจะต้องเลี้ยวทางด้านซ้ายครับ2ใบครับเพราะฉะนั้นแล้วคนที่อยู่ลายนอกนั้นถือว่าเสียเปรียบมากครับ จะมีก็เห็นแต่ในรุ่นของสกีเท่านั้นนะครับที่ดูยังทำไปได้ครับ รอบสุดท้ายครับ
โอ้โหนิโคลัสลิวส์ ไล่น็อกรอบชาวบ้านเขามันเลยครับดูความเร็วของเรือนิโคลัสลิวส์แล้วกันนะครับ ที่ยังใช้ความเร็วไม่เต็มที่นะครับ ไม่อยากเห็นช่วงทางตรงเหลือเกินครับ ถ้าใส่เต็มๆเนี่ยเรือมันจะไปได้เร็วขนาดไหนครับสำหรับเรือของนิโคลัสลิวส์
และนี่มาจนรอบสุดท้ายครับยังขับได้คมเหมือนเดิมครับ นี่ครับดูการเลี้ยวการเข้าจุนนี่แกไปสบายๆครับ ยังรักษาฟอร์มอย่างคงเส้นคงวาเลยครับ
สมราคาครับสมราคาตำนานของวงการเจ็ตสกีโลก
คนนี้แหละครับที่เคยถามว่าถ้าหากว่าให้มาเมืองไทยเนี่ยจะมีค่าโชว์ตัวเท่าไหร่ครับเมื่อ7 ปีที่แล้ว
ครับ
แต่วันนี้นี่ต้อง
ขอมา
ขอมาต้องขนเรือแข่งเฉพาะ
ครับ
Air Freight เนี่ยนะครับราวๆ 300,000 บาทครับ
ขอมาเพื่อที่จะมาแข่งในการแข่งขันเจ็ตสกีชิงถ้วยพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอยากมาอยู่ในบรรยากาศโดยเฉพาะช่วงของพิธีการที่ศักดิ์สิทธิ์และก็ยิ่งใหญ่นะครับ
ลงทุนเพื่อมาแข่งในอะไร ครับวันนี้นี่ทัวร์นาเมนต์ของไทยนี่กลายเป็นแกรนด์สแลมครับถือว่าเป็นการแข่งขันที่ดัง1ใน 2-3 รายการของโลกเท่านั้นครับ และนี่เป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับก็ เลือก option ทางด้านนอกครับนิโคลัสลิวส์
สบายครับ นี่ขับเอาใจกองเชียร์แล้วครับ เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่1เรียบร้อย นิโคลัส ลิวส์
แข่งได้หลายประเภทด้วยครับสำหรับนักกีฬาคนนี้ครับแข่งทั้งเรือยืนก็ได้สปอร์ตก็ได้นะครับ800ก็ได้ 1,200 ก็ได้แต่วันนี้นาทีนี้เลือกที่จะนำเรือแข่ง 1,200 ซีซีซึ่งเป็นรุ่นใหญ่สุดนั้นมาทำการแข่งขันในประเทศไทย โอ้และสะใจเลยครับนี่ครับ ดูครับ ไม่เหมือนแต่ก่อนอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมครับการแข่งขันในบ้านเราในประเทศไทยนี่ถือว่านักกีฬาคนไหนที่ประสบความสำเร็จนี่ ดีใจเหลือเกินครับนิโคลัสลิวส์ครับเข้าเส้นชัยมาใน moto ที่2เป็นอันดับที่1ครับแอนโทนีแอนติสเป็นอันดับที่2ครับ ในขณะที่ฮิโรชิ มาอยู่ในอันดับที่3นาคอนครับใน moto ที่2นี้เข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่4นะครับแล้วก็โจเซฟครับอยู่ในอันดับที่5ครับ
คะแนนรวม2 moto ครับนิโคลัสลิอุส120 คะแนนเต็มครับทิ้งแอนโทนีแอนติส14 คะแนน ในขณะที่โจเซฟนั้นอยู่ที่3ฮิโรชิที่4ครับ ไอโร่นั้นอยู่อันดับที่5ดูแล้วนิโคลัสลิอุสน่าจะฉายม้วนเดียวจบแล้วก็คว้าแชมป์ได้ครับ นี่แหละครับ3 moto แรกนั้นนิโคลัสลิอุสเข้าเส้นชัยเป็นที่1ทั้งหมดครับและก็สุดท้ายใน moto ที่4นั้นแค่ที่3ก็เพียงพอที่จะคว้าแชมป์ได้แบบสบายๆครับ โดยที่มีแอนโทนีแอนติสนั้นเป็นอันดับที่2ที่3นั้นเป็นไอโรจา มี157คะแนนนะครับส่วนที่4เป็นไฮจิเมะครับ144แต้มที่5ไพโรจน์อ่อนนิ่มครับ
ยังกลับมารั้งอันดับที่ 5 ได้ครับสำหรับนักกีฬาไทยครับ